สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้หมุนตามโลกนำคุณผู้ชมมาออกนอกสถานที่มาอยู่ที่อาคาร Energy Complex บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน และจะนำคุณผู้ชมไปพบกับดรอนุสรณ์แสงนิ่มนวลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนเรียกว่าจะคุยกันในเรื่องของพลังงานทดแทนกันอย่างเรียกว่าเจาะลึกและเป็นเรื่องที่สำคัญถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของชาติก็ว่าได้นะครับเรื่องของพลังงานทดแทนพลังงานทางเลือกพบกับดรอนุสรณ์แสงนิ่มนวลกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณครับที่ร่วมรายการต้องไปพูดถึงเรื่องในฐานะที่เป็นผู้นำด้านพลังงานทดแทนพลังงานทางเลือกเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของแก๊สโซฮอล์เนี่ยโอ้ผมต้องขอชื่นชมนะทำให้พี่น้องเกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากอย่างมากเลย
ครับเรื่องพลังงานทดแทนเนี่ยนะครับมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับตั้งแต่ปี
อืม อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ครับ
นะครับ วันนี้เนี่ยบางจากเนี่ยก็พยายามนำสิ่งเหล่านี้ให้มาเป็นรูปธรรม
ครับ
เพราะสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะได้ประโยชน์จากพืชพันธุ์ทางเกษตรไม่ว่าจะเป็นอ้อยมันหรือว่าปาล์มน้ำมันนะครับได้ผลผลิตแล้วก็ราคาที่ดี
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเกษตรกรเนี่ยนะครับเป็นผู้มีรายได้ที่ดียิ่งขึ้นเนี่ย
อืม
ก็เชื่อว่าจะนำพาเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตได้มากยิ่งขึ้น
ครับ
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราน้อมนำเอาพระราชดำริมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมได้จริงนะครับ
อืม
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าเรามองในรูปของในเรื่องของพลังงานแล้วเนี่ยเราก็มองว่าเรื่องของพลังงานทางเลือกพลังงานสะอาดไม่ว่าจะเป็นเอทานอลหรือไบโอดีเซลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็สามารถทดแทนน้ำมันดิบน้ำมันสำเร็จรูปที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศด้วยซึ่งเราต้องพึ่งพาจำนวนค่อนข้างมากแล้วเราก็เชื่อว่าราคาน้ำมันสำเร็จรูปลักษณะนี้หรือน้ำมันดิบในอนาคตเนี่ยจะมีราคาน้ำมันแพงขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นการพึ่งพาตัวเองโดยใช้พลังงานในประเทศผลิตจากพืชพันธุ์ทางเกษตรเนี่ยก็เป็นทิศทางที่ดีแล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดเงินตราต่างประเทศได้มากด้วยนะครับ
ครับ ครับ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมองว่าเรื่องของปัญหาเรื่องโลกร้อนเนี่ยนะครับการหันมาใช้พลังงานสะอาดพลังงานทดแทนนะครับช่วยลดแก๊สเรือนกระจกได้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้พลังงานทดแทนนอกจากว่าเราช่วยในเรื่องประหยัดเงินตราต่างประเทศแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมช่วยพี่น้องเกษตรกรให้มีรายได้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
อืม ตัวเลขคร่าวๆเรื่องของการนำเข้าน้ำมันต่างๆเนี่ยจากการใช้อ้อยมันสำปะหลังก็ดีมาทำแก๊สโซฮอล์เนี่ย
ครับ ตัวเลขประมาณการเนี่ยก็คงอยู่ระดับประมาณเกือบ สองหมื่น ล้านบาทต่อปีในปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าไม่พอนะครับสิ่งที่อยากจะเห็นก็คือว่าเราน่าจะตั้งเป้าไว้ระดับประมาณแสนล้านบาทต่อปี
อืม อืมนั่นหมายถึงอีกห้าเท่า
ครับเงินแสนล้านบาทต่อปีเนี่ยไปไหนครับก็ไปพี่น้องเกษตรกรคนไทยนะครับก็อยู่กับคนไทยประหยัดเงินตราไม่ต้องเสียเงินแสนล้านไปซื้อน้ำมันจาก
ต้องทำให้ได้ อืม นั่นสิครับอืม อืม อืม
ประเทศอื่นๆในต่างประเทศเข้ามานะครับเพราะว่าเพราะอย่างนั้นเนี่ยเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลทุกรัฐบาลที่ผ่านมาก็พยายามผลักดันอย่างจริงจัง
ครับ อืม ครับ
วันนี้กระทรวงพลังงานก็มีเป้าหมายชัดเจนนะครับว่า จะมีการใช้พลังงานทดแทนสูงขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับซึ่งผมคิดว่าเป้าหมายอันนี้ก็ต้องช่วยกันผลักดันเพื่อจะทำให้เป็นผลสำเร็จให้ได้
ครับ
เพราะว่าผลดีก็มีเยอะแยะต่อประเทศชาติในวันข้างหน้านะครับสถานีบริการน้ำมันบางจากซึ่งมีอยู่พันกว่าแห่งทั่วประเทศเนี่ย
พันกว่าแห่งแล้วตอนนี้โอ้โห
นะครับ เราก็ขายน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี สิบ
อืม
นะทั้งหมดนะครับ
ครับ
เรามี อี ยี่สิบ อยู่ สองร้อยยี่สิบ สถานีบริการ
ครับ
แล้วก็ในสิ้นปีนี้จะถึง สามร้อย แห่งด้วยกันนะครับแล้วก็มีสถานีบริการที่ขาย อี แปดสิบห้า อยู่เนี่ยวันนี้เนี่ยสองแห่ง
ครับ
นะครับก็จะเปิดอีก สี่ แห่งในปีนี้นะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงกลุ่มไบโอดีเซลวันนี้เราก็มี บี ห้า เนี่ย
ครับ
ทั่วทั้งประเทศประมาณพันกว่าแห่งทั้งประเทศ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บางจากเองวันนี้เราตั้งมาตั้งเป้าหมายค่อนข้างจะเอาจริงมากนะครับคือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะครับ เราจะเลิกน้ำมันเบนซีนทั้งหมดเลย
ครับ
รวมทั้งน้ำมันเบนซีน เก้าสิบเอ็ด ด้วยแล้วก็หันมาขายแก๊สโซฮอล์โดยเฉพาะแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เนี่ยเพราะวันนี้รถใหม่ๆที่ออกมาจำหน่ายเนี่ยใช้
อ่า
อี ยี่สิบ ได้หมดเลย
ขอทำความรู้ตรง อี ยี่สิบหน่อยว่ารถใหม่รถเก่านี่ใช้ได้กันหมดนะ
ครับ คือถ้าเป็นรถเก่า
มันออกเทนเท่ากันไหมฮะเท่ากับ E เอ่อแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าที่เราเข้าใจไหมครับ
ที่จริงแล้วออกเทน อี ยี่สิบ เนี่ยจะสูงกว่านะครับประมาณออกเทนประมาณ
สูงกว่าอีกเหรอฮะ
เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าออกเทนร้ถรุ่นเก่าเนี่ยอาจจะใช้ได้ถึง
โอ
อี สิบ เท่านั้นเอง
อ่า
ตอนนี้ อี ยี่สิบ เนี่ยข้อดีก็คือว่าเราสามารถใช้เอทานอลเนี่ยผสมได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นน้ำมัน
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับนี่ก็ลดสัดส่วนของน้ำมันไปเยอะ
ก็ช่วย ใช่ครับลดสัดส่วนน้ำมัน
แล้วก็เพิ่มรายได้กับพี่น้องเกษตรกร
แล้ว ใช่ครับและที่สำคัญก็คือว่าวันนี้รถใหม่ๆที่เป็น อี ยี่สิบ เนี่ยเติมน้ำมัน อี สิบ อี ยี่สิบ ได้แต่ อี ยี่สิบ เนี่ยอาจจะยังมีปั๊มน้อยหน่อยบางจากก็เลยตั้งใจว่าจะเปิดเนี่ยในปี ห้าห้า ให้ถึง ห้าร้อย แห่งด้วยกันนะครับแล้วก็อย่าง อี แปดสิบห้า เนี่ยเราก็วางแผนว่าจะเปิดเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ แห่ง อย่างเรื่องของ อี แปดสิบห้า เนี่ยก็สามารถใช้เอทานอลได้เยอะนะฮะคือ แปดสิบห้า ส่วนแล้วก็น้ำมันแค่ สิบห้า ส่วนเท่านั้นเองตอนนี้รถรุ่นใหม่ที่จะใช้ อี แปดสิบห้า ได้เนี่ยก็ต้องเป็นรถที่ที่ออกแบบแล้วก็สร้างมาสำหรับน้ำมันชนิดนี้โดยเฉพาะนะครับที่เราเรียกว่า เอฟ เอฟ วี หรือที่เรียกว่า Flexi Fuel Vehicle นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงว่ารถที่รุ่นใหม่ที่ออกมามีทั้ง อี ยี่สิบ มีทั้งใช้ อี แปดสิบห้า ด้วยเนี่ย ผู้ค้าน้ำมันอย่างบางจากเนี่ยก็เตรียมพร้อมเปิดสถานีบริการให้ให้ประชาชนได้ใช้ให้มากขึ้นนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราต้องคิดต่อไปอีกนิดนึงนะครับว่าเอทานอลใช้ในประเทศไม่หมดเนี่ยก็คิดถึงการส่งออกวันนี้ประเทศจีนอย่างเงี้ยครับเขาก็มีความต้องการใช้เอทานอลสูงขึ้นหรือในอนาคตในประเทศญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกันก็อาจจะใช้เอทานอลเนี่ยด้วยจุดประสงค์ก็คือต้องการลดแก๊สเรือนกระจกหันมาใช้พลังงานสะอาดเพราะฉะนั้นก็คิดว่าสองประเทศเนี่ยน่าจะเป็นตลาดที่สำคัญของประเทศไทย
เอาละครับเราปิดเบรกตั้งสักครู่ช่วงนี้กลับไปติดตาม เอส เอ็ม อี Tips กับคุณวิกรมกรมดิษฐ์และกลับมาฟังบทสรุปดีๆกับดรอนุสรณ์แสงนิลนวลสักครู่เดียวครับ
ทำดีไม่จำเป็นต้องมีคำชม การที่เราทำความถูกต้องความดี สิ่งที่จะได้อันแรกเลยคือตัวเราเองครับ นะครับ ตัวเราเองเนี่ยจะได้ทันทีเลย จากสิ่งที่เราทำก็คือเรามีความภูมิใจ มีความพอใจ มีความอิ่มเอิบ ในสิ่งที่เราทำแล้วผมเชื่อนะครับว่าเมื่อเรา มีความสุข นะฮะโดยไม่ต้องหวังอะไรอย่างอื่นเป็นการตอบแทน นะฮะทั้งนั้นเนี่ยแม้กระทั่งคำชมแล้วเนี่ยนะ เราก็จะ มีแต่ความสุข การทำในสิ่งที่ดีไม่จำเป็นต้องมีอะไรตอบแทน ไม่จำเป็นต้องมีคนอื่นเขารับรู้ เรารู้ตัวเราเอง ว่าเราได้ทำดีหรือไม่ดีคนที่จะเตือนตัวเรา นะฮะได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเอง ถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่ดี นะครับ ตัวเรารู้ตัวเราเข้าใจฉะนั้นวันนี้ก็สรุปว่าการทำดีไม่จำเป็น นะฮะต้องมีคำชมนั่นเองครับ
กลับมาติดตามบทสรุปอนาคตของผู้นำพลังงานทดแทนนะครับพี่อนุสรณ์ครับเชิญครับ
คือถ้าพูดถึงพลังงานทดแทนเนี่ยผมว่าประเทศไทยเรามีศักยภาพสูงมากนะครับอย่างบางจากเองเนี่ยแผนห้าปีของบางจากเนี่ย
อ่า
จะหันไปทำธุรกิจพลังงานทดแทนมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นพลังงานแสงแดดเนี่ยนะครับบางจากก็มีแผนที่จะสร้างโรงไฟฟ้าแสงแดดขนาดใหญ่มาก
อ่า อย่างนั้นเหรออืม
นะครับ เฟสแรกเนี่ยคือสามสิบเมกะวัตต์เฟสที่สองอีกแปดเมกะวัตต์ที่คลังน้ำมันบางปะอินที่บางของบางจากเนี่ยนะครับ
โอ้ ครับ ครับ
ก็จะแล้วเสร็จในไตรมาสที่สี่ปีหน้าเรานอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรามีแผนที่จะสร้างอีกร้อยเมกะวัตต์
โอ้โห
นะครับ
เยี่ยม
ร้อย ร้อยเมกะวัตต์เนี่ยจะอยู่หลายจังหวัดหน่อย
อืม
นะครับ บางจากเองก็จะไปลงทุนเรื่องเอทานอลด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ก็มีโรงงานเอทานอลอยู่เยอะหลายๆโรงเนี่ย
อืม ครับ ครับ
แล้วก็หลายๆโรงก็ชวนบางจากว่าไปร่วมทุนกันไหม
ครับ
นะครับเพราะว่าเนื่องจากบางจากนี่เป็นผู้ใช้เอทานอลรายใหญ่เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของ พยายามผลักดันให้การใช้พลังงานทดแทนเนี่ยอย่างเป็นรูปธรรมมากที่สุดนะครับ
ครับ มาวันนี้ต้องขอบคุณอย่างยิ่งครับได้ความรู้เรียกว่าต้องติดตามในเรื่องของพลังงานทดแทนอย่างมากนี่ถือเป็นความสำคัญและเป็นความมุ่งมั่นที่บางจากนั้นได้ทุ่มเทอย่างสุดกำลังความสามารถเห็นได้ว่าบางจากนั้นอนาคตยังอีกไกลทีเดียวครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่วงนี้แต่ช่วงหน้ามีช่วงของมูลตามธรรมกับพระอาจารย์ววชิระมธีวันนี้ผมขออนุญาตลาไปพร้อมกับดรอนุสรณ์แสงนวลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนแล้วครับลาแล้วครับ
ใครๆก็อยากประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะคนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำ หรือเป็น ซี อี โอ ซี อี โอ ทุกคนนั้น เป็นนักไล่ล่าความสำเร็จ แต่บางครั้ง ซี อี โอ จำนวนมาก ก็ไล่ล่าได้มาเฉพาะความสำเร็จ ที่เกิดจากการทำงานเท่านั้น แต่กลับเป็นผู้ที่ล้มเหลวในการดำรงชีวิต ในทัศนะของทางพุทธศาสนาท่านกล่าวเอาไว้ว่าการประสบความสำเร็จนั้นจะต้องเป็นความสำเร็จสองทาง หนึ่งเป็นความสำเร็จทางโลก และสองเป็นความสำเร็จทางธรรม การประสบความสำเร็จทางโลกหมายความว่า เราบริหารธุรกิจจนกระทั่งว่าธุรกิจนั้นกลายเป็นธุรกิจที่ทำกำไร และขณะเดียวกันธุรกิจนั้นต้องไม่ทำร้ายตัว ซี อี โอ ด้วย เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงมี ซี อี โอ จำนวนมากที่ประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจแต่แล้วสุขภาพกายไม่ดีสุขภาพจิตไม่ดีสุขภาพครอบครัวไม่ดี และก็ยังพลอยทำให้สุขภาพสังคมไม่ดีเพราะเห็นแก่ตัวมากเกินไปไม่รู้จักเปลี่ยนเงินเป็นบุญเปลี่ยนทุนเป็นธรรมไม่รู้จักแบ่งปันให้ใครมุ่งมั่นแต่จะสร้างสรรค์ความสำเร็จเฉพาะส่วนตัวซึ่งเป็นเรื่องทางโลกล้วนๆเท่านั้น ส่วน ซี อี โอ ทางธรรมนั้นท่านจะทำทั้งสองประการกล่าวคือมุ่งมั่นสร้างสรรค์ธุรกิจให้ประสบความสำเร็จขณะเดียวกันก็บริหารจัดการชีวิตตนเองให้เป็นชีวิตที่มีคุณภาพกล่าวคือสุขภาพกายก็แข็งแรงสุขภาพจิตก็สมบูรณ์สุขภาพครอบครัวก็อบอุ่นมั่นคงและสุขภาพสังคมเขาก็เป็นคนที่เอื้ออารีและเป็น ซี อี โอ ที่รู้จักให้ ถ้าทำได้อย่างนี้เขาก็จะกลายเป็น ซี อี โอ ชั้นนำที่ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและประสบความสำเร็จทั้งทางธรรม